สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infinite Laugh Channel ทุกท่านอยู่กับผมฮาจิเมะใน Elder Scrolls 5 Skyrim กันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดแต่จะมาขอรีวิว DLC หนึ่งของเกมนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาจาก ที่มันแถมมาจาก Legendary Edition นะ ที่จะแถม DLC 3 ตัวคือ Dawnguard Hearthfire แล้วก็ Dragonborn นะครับ อันนี้ผมจะมารีวิว DLC ของ Dawnguard กัน ก่อนจะมารีวิวนะ ผมจะขออธิบายของชื่อ DLC ก่อนนะครับ DLC Dawnguard นี่ก็ <coughs> ผมจะนะ ก็เป็นคำที่เกิดจากการผสมคำของคำว่า Dawn D A W N นะที่แปลว่ารุ่งเช้ากับ Guard G U A R D Guard ที่ว่าเป็นคำกริยาที่แปลว่าปกป้องนะครับ ถ้าเป็นคำนามเป็น Guardian G U A R D I A N นะครับ มาก็ความหมายก็ถ้าแปลตามตรงตัวนี่ก็คือผู้พิทักษ์รุ่งเช้าก็ว่าได้ ก็เป็นการรวมคำก็ช่วยเกิดคำใหม่ขึ้นมาเป็นการรวมคำแบบ compound noun อย่างเช่นชื่อเกม Skyrim ก็เกิดจากการผสมกัน2คำระหว่างคำว่า Sky S K Y Sky ที่ทุกคนคงรู้ว่าที่แปลว่าท้องฟ้าคำว่า Rim R I M ที่แปลว่าขอบนะครับ อย่างหนังที่หลายๆคนคงเคยดูเรื่อง Pacific Rim นะ ก่อนอื่นก่อนใดนะผมก็ขออธิบายเนื้อเรื่องหลักๆของ DLC นี้กันเลยนะครับ เราจะเล่น DLC นี้ได้ก็ต่อเมื่อเราอวตารของเราต้องมีเลเวล 10 หรือมากกว่านั้นนะครับ เราจะได้ยินพวกกาดเล่าลือในตามเมืองใหญ่ๆเกี่ยวกับนักล่าแวมกลุ่มของนักล่าแวมไพร์ที่เรียกว่า Dawnguard นะครับแต่ถ้าตัวของคุณอายุมีเลเวลต่ำกว่า 10 เราต้องหา Dawnguard เองนะครับ ซึ่งเราก็หาได้จากที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของลิฟเทนนะครับ ถ้าอยากได้ตำแหน่งเป๊ะๆก็ลองหาจาก Google เอาเองนะครับ แล้วก็หาเป็นวาง marker เอาไว้ว่าเราจะไปตรงไหน แต่ผมก็คงกะให้ไม่แม่นเท่าไหร่จากประมาณเนี้ยครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ พอเราเจอเราจะเจอฟอร์ด อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ชื่อใน Skyrim ก็ทุกหลายๆคนที่เล่นก็น่าจะรู้มันชื่อภาษาอะไรเราก็ไม่รู้นะ เมื่อเราเล่นแล้วเราจะรับ quest จากหัวหน้าของ Dawnguard ให้เราไป รังของแวมไพร์ เป็นสถานที่ลับที่เป็น ที่ลับที่บอกว่ามีตำนานแวมไพร์เกิดขึ้นนะเราก็ต้องทำ quest ต่างๆ ในนั้นมีถ้ำต่างๆให้เราผจญภัย dungeon ในนั้นเราก็จะเจอแวมไพร์ตั้งแต่ low class สุดถึงระดับสูงสุดครับ พอเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะไปเจอกับผู้หญิงคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักเธอนะครับ เธอจะถูกฝังไว้ในโลงศพที่หนึ่งในถ้ำแห่งนั้นที่ผมบอกนะครับ <coughs> เธอ หลังจากพอเราไปถึงที่นั่นเราก็แก้ quest กันเล็กน้อยแล้วเราก็ปลดพันธนาการของเธอ เพื่อช่วยเหลือนะครับ โอเค พอหลังจากนั้นเราก็จะมีบทสนทนากับเธอเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับแวมไพร์อะไรสักอย่างแล้วจะมีประโยคหนึ่งที่เรารู้ว่าเธอนั้นถือครอง Elder Scrolls อันหนึ่งไว้อยู่นะครับ อยู่ไหนเอ่ย
I hope you find life in the castle to be to your liking.
เธออยู่ไหนเนี่ย
I leave politics to others. I serve the lord of the castle.
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังแล้วกัน อ่ะเธออยู่นี่นะครับ
Well met, sister.
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่แม่ของเธอ
I am above the petty squabbles here. I have lived for far too long to be bothered.
พอเราเจอ เธอแล้ว เราก็ต้อง
Yes, Farron, of course.
เธอก็จะมาขอร้องเราให้พาเธอมาอย่างที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดู World Map นะครับ เราก็ตะลุยมาเรื่อยๆจาก Riften มาสู่ถึงนี่นะครับ Ice Water Jetty ที่ผมท่าเรือที่ผมนั่งมาเมื่อกี้นะครับ ก็เราก็นั่งเรือข้ามฟากมาปราสาทที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ และเธอก็จะพาเราไปพบกับครอบครัวน่ะ เธออยู่นี่นะครับ
Life here is better than you could find anywhere in Skyrim.
เธอชื่อเซราน่านะ ครับ สิ่งที่เธอแบกอยู่ข้างหลังก็คือ Elder Scrolls นั่นเอง
Yes?
เธอมีพลังแวมไพร์ครับ เนื่องจากเธอตระกูลของเธอเป็นตระกูลของแวมไพร์นะครับ หลังจากที่เราได้เห็นกัน
Life here has many advantages.
กินมนุษย์นะครับ
Don't you agree?
Farron is so good to me,
แดก กินกันจนเป็น ศพแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ
allowing me to be his assistant.
แล้วเธอก็จะพาเรามารู้จักพ่อของเธอ ซึ่งตอนนี้ไม่อยู่ที่ปราสาทแห่งนี้นะครับ
Hello there.
พ่อของเธอก็จะถามเราว่า พ่อของเธอจะประมาณว่าให้เธ
There's plenty for all.
อไม่ได้อยู่ กลับมาปราสาทนี้นานมากจนทำให้ครอบครัวของเธอคิดถึงนะครับ
I have everything I need right
พ่อของเธอซึ่งเป็นเจ้าของปราสาทแห่งนี้ก็จะถามเราว่าเราต้องการอะไรเป็นของตอบแทนที่ช่วยลูกสาวเขาไว้นะครับ อันแรกเขาจะยกลูกสาวให้เรานะครับ อันที่สองซึ่งผมเลือกข้อเสนอนี้นะครับ คือเราจะได้เป็นอมตะในช่วงกลางคืน แต่ในกลางวันเราจะเป็นได้แค่เศษศพเดินได้นะครับ เพราะเราจะได้ร่างนี้มา นี่คือผมรับข้อเสนอของพ่อของเธอว่าผมจะกลายเป็นแวมเจ้าแห่งแวมไพร์นะร่างของเราก็จะเป็นแบบนี้ดูหน้าตาดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนคงชอบ เลือดของเราจะอึดขึ้นมากและพลังของเราจะแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้านเมื่อเราอยู่ในเวลากลางคืน แต่เมื่อถึงเวลากลางวันนั้น พลังของเราจะอ่อนแอลงขึ้นเยอะนะครับ แม้กระทั่งอ่อนแอจนกระทั่ง regen เลือดกับ stamina และ magicka ยังด้วยตัวเองยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมขอกลับร่างเดิมก่อน โอเค เพื่อสะดวกในการคุยนะครับ โอเคครับ ก็กด ใครที่เล่นในคีย์บอร์ดก็กด Z ในการ มันก็จะสอนวิธีการใช้ ability ต่างๆของร่าง Vampire Lord อย่างเช่น มีเวทมนต์อันใหม่หรือแม้กระทั่งกินคนได้นะครับ แหมดีจังเลย ก็หลังจากนั้นเราก็จะได้รับ quest มาต่อนะครับ ว่าเราจะก่อนอื่นถ้าจะเราอยากให้พลังของเราแข็งแกร่งขึ้นเราต้องไป
Do you need something? What are you
I am above
รับเลือด จาก
doing up there?
the petty squabbles here.
ที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำ
I have lived for far too long to be bothered with them.
quest นี้ ยังไงก็ quest นี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ยังไงผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ